ครับพี่น้อง
อืมปลาหมึกปลาหมึกงัว
ปลาหมึกโง่ครับ
แล้วมากับเขาเจ้า
โอ้
ดีคือกัน
มันครับพี่น้อง อาศัยพริกดูเอาครับพี่น้อง หมุนอยู่นี่ละ แต่ว่าโซนนี้สุกเบิดแล้วได้ครับเนี่ย
เออว่ะ
ไปครับผม เรียบร้อย
ขออนุญาตชิมจะคำไม่ใส่
เฮ็ดหยังเครื่องในก่อน
กูอ่านนำ
ขมคักเลยพ่อ ไปวะ
ใจดีหลายคักโพดเจ้านั่น
น้องก็พ่อว่าเอาขมขม
อือ
ก็มาพร้อมกับพอดีเลยครับ
อืม
ได้
เดี๋ยวจัดทรงผมก่อน อุ๊ย สวัสดีค่ะ มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ถนนเส้นใหม่ของพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ ทรายกำลังสิได้ทางคอนกรีตแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตบมือให้นำแหน่
<laughs>
เดี๋ยวมื้อนี้ทรายสิพาไปเฮ็ดเมนู คือพ่อมีเมนู บ่รู้ว่าแปลกสำหรับทุกคนบ่ แต่ว่าทรายน่ะสิได้กินเทื่อแรก ย่างปลาหมึกค่ะ
ย่างปลาหมึก
แม่น
มันแปลกบ่ได้ย่างปลาหมึกแหม
เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ <laughs>
นึก <laughs> ใส่ไส้ปลาหมึกอะ
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs>
นี่ค่ะปลาหมึกที่พูดถึง
เอาปลาหมึก
อันนี้มีได้มีได้ได้มาจากทะเลเด้อพี่น้อง
อ่าพ่ออธิบาย
อันนี้ เป็นภาษาชาวบ้านเพิ่นฮ้องเว้าเดี๋ยวเนาะว่า
เป็นบ่ก่อน
ปลาหมึกครับ แต่ว่าความจริงมันอยู่ในปอดโง่นะครับ อาจจะเป็นหลอดลมลงไปหาโคปอดละครับพี่น้อง
อืม
เป็นภาษาชาวบ้านเพิ่นฮ้องเดี๋ยวย่างปลาหมึกมันแซ่บ
รสชาติมันสิเป็นประมาณใดครับพ่อคือจั่งเนื้อนี่บ่ครับ
ห่วย กะแซ่บหอมคล้ายๆเนื้อแต่ว่าเวลาเรายำมันคล้ายๆปลาหมึกไม่รู้กดกดกด
อ๋อมีความกรึบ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 แล้วเราแล้ว
แม่น มื้อนี้
ครับ
ถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้องและย่างปลาหมึกในโง่เอ่อในปอดโง่สู้กินครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราแผ่เอาเขาเบิ่งก่อนเด้อครับ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยเดะครับนี่ได้กินปลาหมึกแบบนี้ครับ <chuckles>
ตัวนึงมีได้หลายเด้อครับประมาณ สองสามขีดนี่แหละครับ
อันนี้คือหมดตัวหนึ่งมีส่ำนี้แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นลูกนี่มดโตเด้นี่ได้แค่นี้แหละ
ครับ
มีได้หลายเด้
ผักที่เราสิกินกับครับผมมื้อนี้บรรยากาศก็เย็นเย็นเย็นๆอยู่เนาะครับเนาะ
นั่นครับ
ต้มขมเหรอ
แผ่ออกมาแล้วคล้ายๆปลาหมึกได้บัดนี้
อืม
ต้มขมกระแซบลูกมันหาน้อยมันกระเทินต้มเด้ นะครับพี่น้อง
อืมปลาหมึกปลาหมึกงัว
ปลาหมึกโง่ครับ <laughs> ภาษาผู้ไทยว่าปลาหมึกโง่
เบิ่งจากลัก
คันภาษาผู้ลาวก็งัว นี่ครับ
อั่นเบิ่งจาก
น่ากินบ่
ลักษณะพ่อจับแล้วเป็นตาหยำกรึบกรึบดีคือจั่งพ่อเว้านะครับ
เราได้ลองมื้อนี้แหละลูกเอ้ย
ครับ
เพราะพื้นพ่อก็กินมาหลายเทื่อแล้วละส่วนแต่ส่วนมากก็ มันได้กินเวลามีงานแต่งเนาะแต่ก่อนเพิ่นหาโง่เป็นโตซะนี่เพิ่นก็ มาถ้ากินย่างปลาหมึกเด้อเอา หาโง่คือเราได้ปลาหมึก <laughs> บาดนี้ผู้ เพิ่นเคยเอ็ดเพิ่นก็เอามาย่างสู่กินโอ้แม่นอีหลีตัวนี้ซั่นเนาะ ยำคล้ายๆปลาหมึกเลยเด้พี่น้องกึดๆๆเลย
กฐินน้อยกำลังจัดผักครับ ผัก
ก่อนเลือดมันเอาทิมกัน
ผักมีสี่ใบ
โอ้น่ากินขนาดเลย ไฟอ่อนเพิ่มเพิ่มไฟจักหน่อยก็ได้ครับพี่น้องบาทนี้ อันนี้มองหัวโคมันคือ ส่วนนี้มันจะมันจักหน่อยต้องไว้สีด้านนี้จักหน่อย
หาได้
มันละไฟละลุกก่อน มันติดมันหลาย ส่วนนี้ก็มีแน่อยู่แล้ว ตัวใหญ่ๆเขากักศูนย์กลางเลย โอ้ มีน้อยกระดอได้ล่ะแต่ว่าตัวปลาหมึกมันแท้ๆกับมีหลายดอกครับประมาณสามขีดอันนี้ส่วนเยื่อๆข้างๆมันครับ
ปลาหมึกมัน อันนี้คือหนวด
มันละแซ่บไปน้ำเดียวเลยเด้
พ่อจะมักแบบสูตรได้เลยครับ
ฮะ
มือนี้ครับ
มื้อนี้ถ้าตะเกือเพียวๆเด้อพี่น้องกินกับแจ่วบีขมๆแมนถ้าตะเกืออย่างเดียวเพียวๆ
อืม เพียวๆเลยเนาะครับเนาะ เพียวๆแบบ original
บัดนี้ก็ความแซ่บความโน่ก็ไปเพิ่มเติมอยู่ที่
แจ่วบ่ครับ
แจ่วขม
อืม
เต็มเล็กปิงพอดีครับพี่น้องฮะบาดนี้
รีวิวเต็มที่สิเก็บผักไปออมช่วยหมู่
ถ้าเกลือก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้
โรยเกลือ
กะมีได้เสื้อหนาดอกครับเสื้อบางๆมีได้เสื้อหนาคือปิ้งปลาดอกครับ
ง่ายๆเลยครับ อืม
เพราะมันมีความเค็มความหอมนิดนึง มันจังแซ่บเด้ ตอนนี้มีน่ากินก็ดอกครับว่ามันสุกนะโอ้โทษที
ตัวที่สุดเท่านั้นสวัสดีครับ
แมน <laughs> เอาบาดนี้ปิ้งได้ละ นี่ ว้า
ไม่
พอดีเลยกับกระทะ
ไม่หีบปิ้งนี่ไส้ซื้อมาจากโรบินสันแม่นบ่นี่ครับไส้
โอ้ยมีแม่นได้ลูกอันนี้ของหลานเพอโอของแม่ผู้ใหญ่บ้านมนตีน้อยร้อยโลเพิ่นมาส่งเฮ้อเมื่อก่อนนะ
อ๋อแม่นบ่ครับ อ๋อ <laughs>
เพิ่น <laughs> อัน จักเพิ่นลันรับทางเลือดออกมาขายเห็นมันงามมันดีก็ห้วย
อืม
กั
มาตรฐานอีหลีครับจำนึกว่าแต่ของห้างนะครับพ่อ
มันเป็นสแตนเลสแน่นอนลูกนะ
สแตนเลสแบบ
แต่ราคามีที่หูได้ครับพี่น้องเมื่อนั้นลืมหลานเพอเว่าเขาฟังอยู่หลานไผ โอ้ร้อยห้าสิบ้เก้าบาทบ่ลูก
โอ ถูกด้วยนี่เนาะ
คันพี่น้องอย่าได้ต้องสั่งทางเลยเนาะนี่ แอดเลยเนาะ
ทักเฟซมนตรีน้อยร้อยโล
นี่ครับพี่น้อง ที่น้อย น้อย กะทิน้อยครับ
แม่นหยัง
เห็นยังครับ
เก็บผักค่ะ
<laughs> เก็บ
เก็บผักไปใส่แจ่ว
เก็บผักไว้เสียเจียวบ่ครับคือเก็บหลายเด้อครับ
เอาไว้ตำมากินกับเด้อล่ะ
มากินกับ
เออ หรือบ่กิน
อยากกินอยู่
เด้
หันหน้ามามึงดูมื้อนี้ไหม บื้อขึ้นหน้าใสปิ๊งลิงเด้อครับขวด
<laughs>
มื้อนี้ครับ
เอาผักอันนั้นนำให้จ้ะ
ผักหยังครับ ผักชีหอมครับ
เดี๋ยวเอาวิญญาณโหระพาก่อน
โอ้ย ใบโหระพานี่ อยู่บ้านแม่ตู้งามคักเดะทราย
<laughs> ทรายก็งามเบิ่งแหน่เนี่ย
นี่ครับ อันนี้บ้านทรายครับผม
พู้นเด็กน้อยไปโรงเรียน
พริกก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ควันหุยๆเลย เป็นอะไรบัดนี้
โอ้ย
คือปลาหมึกบ่ลูกบัดนี้
เหลืองงาม ขาวๆคือจั่งปลาหมึกเลยครับ
บัดยำแห่งคือคักได้ลูกเอ้ยกึดกึดแม่น
ก รึบๆๆๆเลยครับพ่อ
<laughs> คือโต
<chuckles>
หิวเด้อ
ปลาหมึกเลย <laughs> แต่ว่ามาก็เป็นตาเยอะเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามากินนำกันเด้อครับ ถ้าเกือบางๆหอมๆมื้อนี้บ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
กฐินน้อยเฮ็ดแจ่วครับ แจ่วบีน้องพรครับผม
<laughs> บ่มีอันนั้นเดะค่ะมื้อนี้ บ่มีเพลี้ย
นี่ล่ะ แบบนี้ก็ทดแทนกันได้คือกันครับ บีน้องพรกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ <chuckles> ตั้งแต่น้อยมาก็รู้จักบี ตั้งแต่น้อยมาก็รู้จักกันบีน้องน้องพรแล้วครับ ทางนี้ก็กินบีน้องน้องพรบ่ทราย
มีเจ้าเดียวเดะจ้ะ
แม่นบ่ เลาตีตลาดได้ดีเนาะ
แม่น
บีน้องพรแหม เออ ว่าสิสั่งบีของลุงเด่นมาก็ยังบ่ทันได้ลองจักเที่ยอยู่
สั่งอันนั้นนำแหน่เด้อ
สั่งหยังครับ
พริกลาบ
พริกลาบ
จ้ะ
ลุงเด่นขายบ่ทราย
แม่น
อ๋อ โอเค โอเค น้ำปลาใส่ลงไปครับผม
สั่งปลาแดกพ่อดาวให้นำ
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ คนเบิ่งก่อน เอาขมขมบ่
ก็ <chuckles> จั่งอยากเว้าคำนั้นอยู่แต่ว่าห่าแม่นเลาจำนำนะ
บ่แม่เลาเฮ็ดผัดดอกกะหล่ำไว้เรียบร้อยแล้วอาหารเลา
เอ้า อีหลีบ่ทราย
จ้ะ
เอ้า <chuckles> เลาบ่กินนี่บ่ทราย
กินอยู่แต่ว่าเลาก็ มีอาหารที่เลาโปรดปราน
ครับ ผัด ผัดดอกกะหล่ำ
นิ้วเด้อ นิ้ว <laughs>
<chuckles> สรวด ลงไปครับผม เรียบร้อย แจ่วขมเราครับ
อิหยัง
สิคนให้ครับ
บ่เป็นหยัง เอ้า มาซิมเด้อบัดนี้
ลองชิมนะครับ มันขมพอไหม อืม สุดเท่านั้นครับผม โอ้
กิน
มันยำหยาบเลยติครับพ่อ
โอ้ได้กินแล้วเดะ ไปเอามากับข้าวเจ้า
โอ้
ดีคือคักแต่ใจ
มันครับพี่น้อง
หมดแล้ว
ข้างนี้มีกระดอดอกคันเอาข้างนี้ลงคันข้างนี้ลงเนี่ยโอ้โหลุกบึ้มบึ้มเลย
ข้างนี้มันหลายติครับ
แม่นลูกเพราะว่ามันมันอยู่รอบผิวเนาะ อาศัยพริกดูเอาครับพี่น้อง หมุนอยู่นี่ละ แต่ว่าส่วนนี้สุกเบิดแล้วได้ครับนี่ยังส่วนหัวโคมัน
นี่บ่ครับพอสุกแล้ว
เออแม่นลูกทางนั้นสุกแล้ว เดี๋ยวพ่อเราไปเฮาไปซอยก่อนเนาะตัวนี้ เดี๋ยวเราตัวนี้ออกเฮ้ย ลูกสาวลูกเขยซอยก่อนพี่น้อง
อือจะเสียเด้อพ่อ
นี่ตอนปลาหมึกมันเลยแม่นบ่นี่ครับ
แม่นลูกตัวปลาหมึกมันเลยละอันนี้มองมองหัวโหนดมันบ่มองนี่มองหนาๆนี่หัวโหนดปลาหมึก
ขาวๆนี่
เดี๋ยวกันนะ
อู้จะเสียแท้
เราได้เอาไปย่างไหมตรงมองหนาๆนี่ มันสุกอยู่แต่ไม่ทันเต็มร้อยไปเลยครับ โอ้ติดก้นหม้อเสียเด้อ สุก สุกปานเสื้อไฟละยายเอ้ย
สุกปานใส่ไฟ
นี่เอาบาด
มาจ้ะ
อ่าซ้าย
เอามาใส่ คือเป็นทรงนั้น
อืม
อืม
เอ้า สบายขุเลยตกได้ใส่มันมันตกบ่
ระวังระวังมือนะครับ
พี่น้องเบิ่งเลยได้ลูกแซ่บ
อืม
รับรองเลยว่าแซ่บ
คำแรกของชีวิต หนึ่ง
เราอาจสิบ่รู้จักเนาะแต่เก่าเนาะ
สอง แม่กินบ่นี่ครับมันปลาหมึกนี่ครับ
เจ้าเคยกินอยู่บ่ยายโอ้มันตัดทางนี้มันจั่งตัดง่าย
จักแหล้ว บ่ข้อยก็ ข้อยก็บ่เคยพ้อจักเทื่อเนาะ
<laughs> ผม
คือจั่งทาโร่อบกรอบเลย ชิมชิม
นะซีมใส่
นะพ่อก็ละซิมคือเดี๋ยวถึงยามันไหม้ในทางเตา
เอ้า
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเฒ่ามันไฟลุกแล้วเด้อ
ก็คือซอยใหญ่เถอะลูก
เอ้า
พ่อเราตอนน้อยนะ
จั่งกรุบกรอบ
พู้นน่ะไฟลุกแล้วเด้อเฒ่า
เออ
อืม
กินกับผักดิบนี่ล่ะจ้ะ
สุดยอดเลย
หือ
ปลาจับจะมับใส่บ่บ่ได้
กินกับผักดิบบ่
เอ้า กินกับผักหยังซั้น
มันร้อนบ่ล่ะลูกล้างผักมันบ่ให้เบิ่งนะมีฮอดต้นหญ้า
<laughs>
เอ้ย
อิหยังอะ
หญ้า
ใส่รีวิวอาหารของแม่ปางนะใส่
นะคะ มากินกับแจ่วขม
<laughs> ผัดกะหล่ำครับผม
ว้าวเฮ้ย แนวมันสิแซ่บเดะนั่นน่ะ
อืม ขออนุญาตชิมจากคำหน่อยใส่
อิหยัง เฮ็ดหยัง
เครื่องในเจ้าน่ะ ตอนแลงบ่
เอ้า ก็คลิปแลงแหม
นี่ครับ
โอ้คลิปของเราบ่คลิปของอีพ่อบ่
อืม
คุยแจ่วบี น้องพรขมขม
โอ้ ร้อนร้อนร้อน
กันยกมาใส่ปากครับผม
พ่อใหญ่น้อยอย่าเอาไฟออกหมดเด้อ ใส่จานอุ่นนะ
อืม
ครับ
<laughs>
กรุบกรุบดีครับ
คือเว้าคือเจ้าอ่อม
ค่ะ แปลว่าถ้าเห็นเป้าหมายแล้ว
นะ กะทิน้อยอยากซิมคือเขาอ่ะ
ถ้าเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว
<laughs> มันมีมันมีแบบมันแทรกได้หมู่นี้ครับ
ตัวนี้ดีเด้ลูกเวลาเราเปิดไปเส้นนี้ก็มีล้มนะปากกลาง
ตอนนี้
อ้าว รีวิวเหล็กปิ้ง
เข้าข้าว สั่งน้ำร้านเพื่ออีกนี่เด้อ
เอาเอามาหยังหลายแท้
ดีครับ เอาเนี่ยมันห้างดิเฮาหายากเด้
อืม
ตามตลาดนัดมันก็มีค่อยได้แบบนี้
พ่อ ทายรู้แล้วหม้องมันแซ่บ
เอาให้
มันมีอันนี้ติดนำ
เอาให้พ่อซิมหน่อยใส่
โอ้ บ่บอกได้เลย
<laughs>
ว่าเรามีบอกคนอยู่
<laughs>
ขึ้นมาแม่เอาเลยอ่ะ
จะอ้วน
แจ่วขมคักเดะครับแม่
บ่เอาแก
บ่ขมดอก
<laughs>
อ๋อหวานนี่ โอ้ยหนาวเนาะ
โอ้
อืม
อบอุ่นครับผม
กว่าอืมใช่
บางมื้อก็อบอุ่นบางมื้อก็อุกอั่ง
อุกอ่างน้ำหยัง
ขมคักเลยพ่อ
อืม
ได้ปะ
ใส่บีหลายคักโพดเจ้านั่น
น้องก็พ่อว่าเอาขมขม
อืม
สำหรับพ่อมันก็พอดีเลยสำ
อืม
อืม
มาเด้อพี่น้องซัน
อาหารแม่ปางครับ
แซ่บอีหลีพี่น้องเลย
เด้อพี่น้อง
แม่ก็มาจูแจ่วเบิ่งติล่ะ
บ่บ่บ่
<laughs>
อือฮึเอาเด้อผักมา
กินเลยค่ะ
ผักปลอดสารเด้อพี่น้อง น่าจะมาเฮ็ดตอนใหญ่เด้อ
นี่ตอนนี้พี่น้องติดมันจักหน่อยนี่นะ
อิหยังใส่หม้องนี้เนาะ
จ้ำแจ่ว
อื้อหือ
อ้ำ
เอาเลยพ่อ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บแล้วว่ะ
คำใดก็แซ่บคำนั้น
บอกคำเดียวว่า
สุดเท่านั้น
อร่อย
กินข้าวเคียงรถไป
อืม สุดเถียง ถ้าเจ้าอื้อเนาะ
แม่นบ่เราต้องได้เกี่ยวหญ้าให้กินได้หรือ
เออมันบ่ยากนะเราปลูกอยู่นั่นเด้อ
เว้าเรื่องเลี้ยง
เอาไปฝากพ่อรุ่นเลี้ยง
เลี้ยงควายแคระครับพี่น้องครับผม <laughs> บ่แม่นนี่ตัวละหลายเป็นแสนพู้นติครับ
ซื้อนำพ่อใหญ่หลัดจักโต
รักแซม
แม่ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับครับผม มาเด้อครับกินข้าวครับ
มาเด้อพี่น้อง
มาครับพี่น้องบาทนี่มากินข้าวเช้า
เขามาหาบเราหรอบ่ใช่
เอาขี่ซาเล้งไป
กับย่างปลาหมึกมานี่
พ่อ
อ้าย
คันพ่อบ่ขมพ่อพอ
ผัดหมูบ่นี่ผัดหมูเจอ
กินแล้วอย่าทำแน่
ประกาศดอก
อืม
มึงเลยกินเถอะดอกบัดนะ
เพิ่มผักกระเดาใส่เด้อ เลิศ
โอ้ได้การเลยลูก
ผักกะเดาเรายังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ตอนแบบเด็กพี่น้อง
อืม ค้างกบไว้ให้แหน่เด้อบัดนี้
เดี๋ยวก่อนครับกินข้าวก่อน
นี่ค่ะ อันนี้อีหยังมันเหรอ
จัก
อืม
กินอย่างเดียวเลยใช่
มันจะมีเนื้อ ชิ้นยังอยู่ข้างๆ
ใส่ตัวนี้ นี่เด้
แม่กินอันนี้อ่ะแม่มองอ่ะ
จั่งบ่เป็นไข้เนาะได้ แต่มันก็อ่อนอยู่เดะเนาะอันน่ะ
อืมเป็นหม้องนี้แซ่บ
แซ่บกูมองหลวย
พ่อมัก
ควรหากินจนได้
อืมสั่งเพิ่นโลเดียวหรือว่าสั่งมาทั้งหมด
หมดโตมีเท่านั้น บ่
ได้ตัวนี้แล้วลูก ร่ม
อืม
ลงปลาหมึกแท้ประมาณสามขีด ครับอันรอบข้างมันก็รวมแล้วประมาณครึ่งโล
อืม นึกว่ามีหลายกว่านี้ <laughs> สั่งแค่สามโล
เบิดตัวมีแค่นี้ได้พี่น้องไม่ได้ได้หลายเด้
จักบาทนี่ครับพ่อ
แปดสิบ
แปดสิบบาทบ่
อืมโอ้คุ้มค่า
ร้านเคยใต้เนื้อสดเป็นคนมาขาย
ครับ
อ๋อเครือแซ่บ
สนใจสั่งซื้อได้เด้อครับ ใต้เนื้อสด
มะเขือจน ตายสามัญชน
หืม
ชื่อเฟซเด้อค่ะ ตายสามัญชน
หืม
พิมพ์เข้าไปเด้อพี่น้อง
ชื่อเฟซเมียเลาสิรินภา ศรีโต
อ๋อฮู้จักฮอดเมียแล้ว
เอ้า เป็นไทหมู่รุ่นเดียวกัน
อืม <coughs>
มันเรียนพร้อมเดียวบ่ลูก
นามสกุลไอ้ไอ้มนต์ตั่วสิสิโตใส่
แม่น
เพิ่นเป็น
เพิ่นเป็นลูกอ้ายพ่อไอ้มน
อืม
ลูก
อืม
พ่อของน้องฝ้ายนั่นเป็นอ้ายของพ่อมนตรีน้อยร้อยโล
ตาย
อ้ายต่ายนี่ถือเป็นน้องเขยเลยพี่อ้าย
พ่อผู้ใหญ่มนตรี พี่อ้าย
เป็น
เป็นพี่เขยตั่ว
พ่อลุง
<laughs> มันมาลุงมนตรี
อืม
ไอ้ไอ้ใต้นี่ก็ไปขายของนำพ่อบ่ครับ
มนตรีเป็นน้อง แม่น
แม่นแก๊งเดียวกัน
แม่น
อืม
ตายท็อป
โอ้
กี้
ห้องเป็นแก๊งปั่นนักเลง
ผู้นี้เป็นหัวโจกผู้นี้ประธาน
มีแม่นหัวโจ๊ก
ถึกส่วนมัน
เป็นผู้เฒ่าผู้มุ่งผู้อาวุโส
อืม เป็นเป็นพ่อใหญ่
พาเดี๋ยวเดินทางไปหาค้าขายแต่ก่อนครับพี่น้อง
แต่จำกินกับผักกะเดาเบิ่งเด้อ
เนาะกินคำมันน่าเหนียว
แซ่บแซ่บ
ผักกะเดาเลาแซ่บเลยเนาะค่ะแม่อ้อยว่ามันบ่มันบ่ขมแล้วว่ะ
เมนูเนื้อมันกินกับผักกะเดามันแซ่บเลย
มันมัน ป่นกบเบิ่งเด้เนาะ
กินได้กบ
นี่ครับพี่น้องครับคุยแจ่วขมเวลาอย่างสุดเท่านั้นครับ
อืมเดี๋ยวเบิ่งก็เป็นตาขมคักอยู่แก้ว
อืมน้ำขันโถงผักซ่าก็อยากกินได้
เจ้ามักเนาะ
อยากก็ลองเบิ่งติล่ะ
เจ้าพินิจแล้วยอดน้ำกรดผู้เดียวบ่มัน
เอาหม้อแบดใส่หัวพร้อมเด้อ
เออซิมให้จะคำกันนะ
อืม
มีมือภรรยาเอ็ดนะ
ไปหาปลาค่อใหญ่มาแกงใส่
ยังอยู่ดอกหนึ่งเลยเท้าอือเห็นไหมอือเห็นไหม
พ่อก็คุยแล้วพ่อก็จู้แจ่วขมอรรถรสมันสิเปลี่ยน
แซ่บอยู่
ผู้ใดมักหมูก็แซ่บเลยเนาะ
เออกินแล้วอย่าฝากกินน้ำเย็นเด้อ
เป็นหยังครับ
ไขติดคอแท้
แม่นบ่
มันบ่มาใส่หลายปานนั้น
มันก็บ่ค่อยไข้ปานใดคันมันไข้มันก็ไข้อยู่เดะใส่
นี่เด้อ พอตอนยังสิ <laughs> พ่อบ่บอกทรายเว้ยแล้วมันแซ่บ
กินพิสูจน์ไปเรื่อยๆลูกอย่างเราจักว่ามึงเราแซ่บไม่แซ่บ
อืมเอาคือบ่กินให้แหน่บักเขือ
กินแล้วให้พอกิน
ออกหืนๆนิดนึงอร่อย
อืม
ถ้าของกินบักเขือเขาไปดักจับไขมัน
มันละลายให้มันดักจับก่อน
ละลายละลาย
บ่รู้คือกัน
อืม
อืม
เออพ่อใหญ่
แซ่บ
พ่อใหญ่สมจิตก็เอากุ้งมาให้
ยำคำใดก็แซ่บ
ถ้าวัวก็ชอบมากินนะ
อืม มื้อแลงสิใส่อ่อม
ผักชีผักหยังเรา
แม่ปลาแดกภาพบ่
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนนะครับ
มื้ออื่นมื้ออื่น เออมัน
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
มันบอกว่าแม่ไปฝังเข็มเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาว
บ่ได้หรอกฮะ
ทั้งแม่ใหญ่ปางครับมื้อนี้เช้านี้กินย่างปลาหมึกครับอยู่ในตัวโง่ละครับตัวโง่นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กับพัดดอก ผักกาดขาวบ่ลูก
ดอกกะหล่ำค่ะ
โอ้กะหล่ำขาว
กะหล่ำซื่อซื่อค่ะ
บ่ <laughs> เห็นมันสีขาว
โอ้ย เว้าหยังก็บ่ถูกจักแนว
<laughs>